สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันนะครับในเกม Stardew กันอีกแล้วนะครับ โดย EP นี้นะครับ ฝนตกสักทีเราดีใจมากเลยทุกครั้งที่ฝนตกครับ เราไม่ต้องรดน้ำ ซึ่งถ้าเราไม่ได้รดน้ำใช่ไหมครับ นี่เราปลูกของไว้เยอะมาก ไม่ได้รดน้ำเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว ไม่ลืมขายของครับประเด็น เดี๋ยว EP นี้นะครับ เราจะมารีดนมงัว เราเลี้ยงงัวแล้วเราก็ต้องเป็นชาว เขาเรียกว่าอะไรนะรีดนมงัว farmer มา คนที่จะสามารถรีดนมวัวได้นะครับ มาดูกันครับว่า แต่รีดนมวัวแล้วเอาไปทำอะไรนั่นแหละครับ เราก็เลยต้องมาทำเครื่องชีสเขาบอกว่า touch milk ก็คือใช้ milk ในการทำชีสนะครับ โดยต้องการ hardwood นะครับ iron copper bar แล้วก็เป็น stone นะ ซึ่ง นี่ครับประเด็น ไอ้ hardwood นี่แหละครับ เราจะหาจากที่ไหนนะครับ คือเราตัดให้โรบินหมดแล้วสำหรับ hardwood ที่อยู่ในบ้านเรานะครับ คือ มันเป็นต้นตอไม้นะครับ ต้นใหญ่ๆ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วครับ ทำไงดีครับ เเราจะหาจากที่ไหนจริงๆเนี่ย hardwood เนี่ย ซื้อได้ไหมมีที่ให้ซื้อไหมครับ แต่ก่อนอื่นลองรีดนมวัวดูก่อนครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับ นมวัว เนี่ยครับตัวนี้นมวัวท้องจะป่องๆนะนี่สามารถรีดได้ อ่ะขอรีดหน่อย ปาบ อ๋อนึกว่าต้องใช้เยอะเรา รีดมาได้จะเป็นแบบนี้ ว้าวได้เยอะมาด้วยอันนี้ยังน่าจะยังไม่ได้นะครับเงียบ เงียบ น้องยังเด็กอยู่ยังไม่สามารถรีดได้นะครับแล้วก็ไปเก็บไข่ที่เล้าไก่ เก็บไก่ที่เล้าไข่ มา ปั๊บปั๊บ ขอเก็บก่อนแล้วกันครับ แสดงว่าเราต้องทำกล่องเพิ่มครับกล่องไว้สำหรับใส่ไข่แล้วก็นมวัวนะครับนี่เป็นถังแล้วกันเก็บไว้ตรงนี้ก่อน โอ้มีแค่ไข่นะครับที่เราสามารถขายได้ ตอนนี้ ในนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวเราต้อง ไปดูครับว่า เราสามารถเอาไม้คืนได้ไหม แต่อยากได้เห็ดมากเลยตอนนี้เราไม่มีเห็ดนะ นี่ใช่ไหมขุดได้ไหมไม่ได้นะเป็นต้นไม้นะครับ เก็บก่อนครับ กลับเข้าเมืองได้ไหม กลับเข้าเมืองไม่ได้นะครับ นี่คืออะไร โอ้เดี๋ยวอ๋อส่งออเดอร์มันเป็นที่ส่ง จากตรงนู้นมาตรงนี้ เราต้องขึ้นไปดูกันครับว่าโรบิน ไม้ที่โรบินใช้ โรบินได้เก็บของเราไปยังนะว่าเราทำภารกิจไม่เสร็จนะครับน่าจะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่เก็บนะเพราะว่าไม้มันไม่พอจริงๆครับ ขอขึ้นไปดูก่อน ถ้าโรบินเก็บก็คือไม่คุ้มจัดเลยนะครับ เราโอ้ยเก็บก่อนฝนตกเราจะรดน้ำทำไมเนี่ยไม่ใช่สิ หาชูช โรบิน สวัสดีครับโรบิน โรบินอยู่ไหมเนี่ย ว้า โอ้โห น่าจะเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วจะเกิดตอนไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะสปาวตอนไหนนะครับ ไอ้ตอไม้ใหญ่ๆเนี่ย ยากมากเลยครับ จังหวะนี้ ว้าว ต้นไม้เริ่มเขียวชอุ่ม ชุ่มชื้น เดี๋ยว เราต้องหายังไงล่ะรอบนี้ ต้นไม้ใหญ่นะครับ เฮ้ย เราไม่ได้มาทางนี้นานมากแล้วเนี่ย มันคืออะไรบ้างเนี่ย ตู้เรือนกระจก เบรช นี่คืออะไร ห้องน้ำ อ้าว เรามาห้องน้ำทำไมอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรอ่ะ เรายังไม่เคยมาครับตรงนี้ ดูสิ ว่ามีอะไรให้เรา ตุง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  <laughs> กลับมาเถอะ วิ่งไปยังไม่เห็นทางออกเลยครับ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ อ๋อ มีแค่องุ่นเหรอ ไหนลองขุดสิ เราสามารถขุดได้ยังอ่ะ ขุดไม่ได้นะครับ ต้องกลับและต้องกลับแล้ว ก็คือมันไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบห้องอาบน้ำ ขออะไรหน่อยได้ไหมตอนนี้เราต้องการเห็ดนะครับ เห็ด โอ้ อยากได้ อยากทำชีสครับ แต่เรายังไม่มีของที่จะสามารถทำชีสได้ ตัดก่อน ตัดก่อน รีดนมวัวเรียบร้อย แล้วก็ต้องมาตัดต้นไม้ครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ ไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย ก็คือถ้าสมมติว่าเรามีไม้แดงครับ ไม้ฮาร์ดวูด เราสามารถทำเป็นเครื่องทำชีสได้ แล้วคือประเด็นคืออันไหนที่เราคราฟเราต้องใช้อันเยอะมาก แต่เราไม่มีไงรอบนี้ หรือว่าเราให้โรบินทำให้ได้ไหม แพงหน่อยก็ทนเอาหน่อยครับ แพงไม่กลัว กลัวไม่มี เรารวยมาก ตัดต้นไม้ 21 อันนะครับ เดี๋ยวลองลงไปหาโรบินสิ โรบิน มีอะไรมาให้ อัปเกรดให้ ช็อป วินโดว์ ปึ๊บปึ๊บ โต๊ะทานข้าวนะครับ Workbench อันนี้น่าจะเป็นพวกที่สามารถใช้ทำ มีที่ทำอาหารได้ไหม นี่เป็นเตานะครับ น่าจะไม่มีอะไร สูตร นี่เป็นสูตรนะครับ ก็คงไม่ อยากได้ อยากได้ ตัดได้ไหมต้นนี้ โชโชเบอร์รี่ แรกๆมันยังเตะเบอร์รี่ได้เลย อันนี้ไม่เห็นได้เลย อยากได้เห็ดจังเลย เห็ดจะอยู่ที่ไหนนะ ยังไม่เจอแต่เห็ดเนี่ยนะครับ แล้วคือวันนี้คือเป็นวันชิวๆของเรามากเลย เก็บดอกทานตะวันเดี๋ยวครับ เอาดอกทานตะวันไปขายแล้วก็ต้องลงดอกทานตะวันใหม่นะครับ งั้นเราซื้อเลยแล้วกันครับ ซื้อดอกทานตะวัน ฮัลโหล 240 ดอกทานตะวัน 200 นะครับ ดอกไม้นี่ 12 วัน ดอกทานตะวันก็ 8 วัน แล้วอันไหนจะขายได้แพงกว่ากันเนี่ย 200 200 อ่ะ อันนี้ไปสัก โอ้ ดอกทานตะวันแล้วครับ 20 แล้วกันครับ ส่วนอันนี้ จะเป็น น่าจะเป็นดอกไม้ครับ ดอกไม้ 70 ปลูกดอกไม้ที่รอบนี้ บานไม่รู้โรย โรยไม่รู้บาน ไปครับ ตอนนี้ อุ้ย ลืมเลยว่า เราต้อง ใช้มันซื้อของครับเงิน แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะซื้อทองเพื่อเอาไว้ ทำเป็นสปริงเกอร์นะครับ เราจะไม่ต้องรดน้ำเยอะ แต่ตอนนี้ดูก่อนครับว่า ทำอะไรได้บ้าง นี่อยากทำตัวนี้แต่ยังทำไม่ได้นะครับ 45 หิน hardwood นะครับ อันนี้เป็น เราจะหานี่ไง ม็อบ ตัวนี้ยังหาไม่ได้ครับ อันสุดท้ายครับ อันนี้เป็นอะไร ถังเหรอ แท้ง ถ้าเป็นเกี่ยวกับแท้งน้ำหรือเปล่าครับตัวนี้ ดูก่อนนะครับ วางผลไม้หรือผักสดนะครับ มันจะกลายเป็นเครื่องดื่ม อ๋อ น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ อ๋อ เราต้องไปดูดีกว่าว่ามันซื้อได้ไหมครับ น่าจะเป็นร้านค้าอะไรที่สามารถซื้อได้ไหม แต่ก่อนอื่น ขอเก็บก่อน เก็บเลยครับ พวกนี้เก็บเลย อุ้ย อุ้ย ไม่ใช่ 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 เก็บ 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 ไม่กิน ไม่กิน กินทำไมล่ะ อึ๊บ อ๋อ แต่เราถ้าเก็บเมล็ดทานตะวันเราจะได้เมล็ดมาปลูกใหม่นะครับ เราก็ลืมเลย เราก็ไปซื้อมาตั้ง 20 เนี่ย ซื้อมาจัดเต็มอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ แต่เราปลูกไปได้เยอะๆนะ อันนี้ปลูกไปได้เรื่อยๆ เพราะว่ามันใช้เวลา โตประมาณสัก9วันนะ เราก็ปลูกไปก่อน โอ้ย เก็บไป แล้วเมล็ดทานตะวัน โอ้โห 45 เราจะไปปลูกยังไงไหวเนี่ย ไม่เป็นไร ขุดๆไป แล้วก็เอา หาวิธีมาใส่ครับ ปึ๊บ ไหนอ่ะ ปุ๋ย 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 เอาปุ๋ยมาใส่ครับ ต้องมีปุ๋ย ต้องมีปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเท่านั้นที่ครองโลกตอนนี้40นะครับ โอ้ปลูกจน ท้อ คนปลูกไม่ท้อคนรดจะตายครับตอนนี้17เราก็ควรพอเลยนะครับ ปลูกเยอะเกินไปเราไม่น่าเลยเรา แต่ถ้าเราทำมาขนาดนี้เราก็ต้องปลูกให้มันหมดครับ เพราะว่าถึงแม้เราจะไม่ได้แต่มันมีแค่ฤดูนี้นะที่สามารถปลูกได้แล้วก็ปลูกไปก่อนครับ ได้ไปเท่าไหร่แล้วเหลืออีก7นะครับ7เราก็ปลูกไปก่อนเลยครับ ปลูกเลยแล้วกัน เหนื่อยหน่อยครับ ถ้าปลูกเยอะเราก็แค่ต้องรดน้ำ6 7ไป รดน้ำเยอะหน่อยครับ เหนื่อยสุดๆกับการรดน้ำใช้เวลารดน้ำนานมากนะครับอีกช่องหนึ่ง โอเคครบ นี่มันแปลงแห่งการปลูก เราควรปลูกอีกไหมเนี่ยต้นไม้ต้นนี้อีก10เนี่ย ปลูกครับปลูกปลูกปลูกมาขนาดนี้แล้วครับปลูกทุกอย่าง รออะไรล่ะ ปึ๊บ แล้วปลูกหน้าบ้านด้วย3นี่เป็นดอกไม้ครับ อุ้ย นี่ครับ ก็ใส่ปุ๋ยไป ปุ๋ยที่ทำง่ายที่สุดแล้วครับปุ๋ยนี้5 โมงแล้วนะ5 โมงแล้ว เราก็ขายตรงนี้เลยแล้วกันครับ ของที่จะขายก็ขายตรงนี้ไป ดูก่อนว่าอันนี้ก็ขายไปเลยแล้วกัน หวังว่าจะได้ตังค์คืนมานะครับเพราะว่าเราจะต้องไปซื้อทอง ตรงนี้เราต้องเก็บทองไว้เยอะๆนะครับ ไม้200นะครับตอนนี้ ดูกันว่าเราคราฟอะไรได้บ้างนะที่เป็นของที่เราสามารถใช้ได้บ้าง นี่จะเป็นอันนี้คืออะไร machine นะน่าจะเป็นที่รีไซเคิลขยะนะ ส่วนนี้ warm bin นะครับ นี่เป็นน่าจะเป็นถังขยะนะ ปึ๊บ อันนี้ เรามาลองดูนะว่านี่คืออะไร บันไดอันนี้บันไดเลื่อนเหมืองก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ โอ้อันนี้ใช้ iron bar ตั้ง3อันเนี่ย ที่เราจะไปใช้ในการทำ ที่ปลูกนะอุ้ยตัวนี้ พลังงานเราเหลือขอกันละกัน พลังงานเหลือนี่ชอบมากเลย ไป ตกปลา หาตังก่อน หาตัง หาตัง เราจะไปหาไม้แดงที่ไหนเนี่ยรอบนี้เรา ไปให้โรบินหมดแล้ว ไม่คุ้มเลยครับ ไปกินหน่อย ฝนตกนี่ชอบมากครับ มันไม่ต้องรดน้ำนี่แหละ ของดีที่สุดเลยครับ ว้าว แซลมอน แซลมอนให้พลังงานเยอะมากนะครับ แล้วก็ให้ฮิวแบบเยอะสุดๆ 30 ถ้าเราทำอาหารเองได้เนี่ย ว้าย ไม่อยากได้สาหร่าย ขอไม่เป็นสาหร่ายได้ไหม อันอื่นได้ไหมอะ ที่ดีกว่าสาหร่ายอะ ตื่นมาเราจะมาพบกับความรวยนะ เพราะว่าเราขายดอกทานตะวันไปเยอะมาก มีแต่สาหร่ายหรือไม่มีปลาเหลือแถวนี้เนี่ย เฮ้ย กินแล้วครับ กินเยอะๆหน่อยสิ เรียบร้อยครับ แต่ปลาตัวนี้จะราคาไม่แรงเท่ากับปลาแซลมอนนะ ปลาแซลมอนจะราคาแพงกว่า ตุดุง ตุดุง อ้าว กินละ ทรงแบบนี้ ทรงแบบนี้ ปลาตัวเดิมครับ ว้าว อุ้ย ปลา อ๋อ ไม่เห็นปลาตัวนี้รู้สึกว่าต้องใช้ใน quest เราได้นะครับ เดี๋ยว เราลองดู แซลมอนก็รู้สึกว่าใช้ใน quest เราเหมือนกัน เราเก็บไว้ก่อนครับ เก็บไว้ก่อน อาจจะไม่ขายนะวันนี้ ถือว่าเป็นการตกปลาเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ขอให้เวล10เร็วๆ ตกปลาเวลตัน ก่อนเพื่อนเลยตอนนี้ ไหนอะ เราอาจจะไม่ใช่ farmer ก็ได้นะครับ เราอาจจะเป็นนักตกปลา Fishing Man พ่อหนุ่มนักตกปลา อุ๊ย ว้าว อันนี้ปลาอะไร ปลาบรีมนะ บรีม อุ๊ย แล้วกินเยอะซะด้วยสิ กินบ่อยซะด้วยสิ มา เราต้องรอหญ้าเราโตนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในการให้อาหารน้องๆ น้องๆวัวเรานะ เผื่อ อันอื่นได้ไหม ปลาตัวอื่นได้ไหม ขอปลาตัวใหม่หน่อย โอ้โห ได้อะไรก็ไม่รู้ครับ นี่เราต้องมาตกตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าที่ตกปลา ขว้างไปให้ไกลที่สุด กินละ Perfect นี่แหละ สิ่งที่เราต้องการ อ้าว มันคือปลาตัวนี้อยากได้แซลมอนอ่ะ ไม่อยากได้ ขอไม่เป็นสลายนะ ขอไม่เป็นสลายนะ อันอื่นที่ไม่ใช่สลาย มา ฮิช เสร็จแล้ว เราคือเทพเจ้าแห่งการตกปลานะ ตอนไหนจะเวล10เนี่ย ว้าว นี่ปลาอะไร ปลาตัวนี้นะครับ small mouth fish เอ้ย ทันครับ ทัน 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 กินไปกินไป ฝนตกอีกวันได้ไหม ถ้าฝนตกอีกวันนี้สบายเลยครับเราไม่ต้องทำอะไรเลย ปลูกผักเยอะๆ ชอบฤดูฝนมากเลยถ้าตอนไหนมาฤดูฝนนะ ต้นไม้เราก็จะโต แบบไม่ต้องปลูกนะครับ เฮ้ยปลาอะไร ปลาอะไรเนี่ย อ๋อวอเล็ก วอรี่วอรี่ ตุ้งตุ้งเฮ้ย แล้วคือ ช่วงแห่งการตกปลา ตุ๊บ อีกทีหนึ่งแล้วกันครับก่อนที่พลังงานเราจะหมด แต่เราได้อีกนะอีกทีหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับเอาแค่ อีกทีเดียวก็พอละเดี๋ยวกลับไปนอน แล้วตื่นเช้ามาไปที่ บ้านตัวนะครับที่เราใช้เก็บของ ขอเห็ด อยากเห็นเห็ดมากเลยครับเพราะว่าเราจะเอาเห็ดไป ทำ quest นะเรามี quest ที่ต้องอุ้ย ได้น้องมา ไป พวกนี้ก็โตเร็วๆนะจ๊ะน้องหนู จะได้เก็บไปขายซะ แต่ไม่ไหวกับการปลูกทานตะวันครับตอนนี้เราต้องซื้ออาหารมาไว้กินเลยเพื่อที่จะ ใช้ในการรดน้ำโดยเฉพาะ อุ้ย โอ้โหเวล10แล้วทุกคน นักตกปลาในตำนาน ดูสิครับเรามาดูครับว่าจะอะไร ค้นพบสมบัติทวีคูณนะแล้วก็เพิ่มมูลค่าปลา 50% ครับที่ตก เราก็ต้องเอาตัวนี้ครับสมบัติมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อะเราไม่ค่อย เอา เพิ่ม ว้าวอันนี้ไข่ไก่แล้วก็ดอกทานตะวันครับ 2,900 แล้วดอกทานตะวัน โอ้นี่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวเอาปลาไปลองเอาปลาไปนะครับ อุ้ยเสียงแบบนี้เสียงที่รักครับ เสียงที่รักเลยรางวัลเนี้ย ชอบเสียงนี้มากเลย เก็บแล้วก็รดน้ำต้นไม้ ไม่ได้ทีละ2เลยเหรอ อุ้ย เสียงที่เราชอบครับเสียงนี้ เสียงที่เราไม่ต้องมาเก็บมารดน้ำต้นไม้มาเก็บเกี่ยวอะไรพวกนี้ว้าวข้าวเราโตแล้วครับทุกคน แล้วข้าวเราโตแล้วตัด หมา ข้าวโตแล้วตอนนี้เรายังทำแป้งไม่ได้นะเพราะว่าแป้ง ต้องใช้เป็นโรงเรือนนะครับที่เป็นกังหันลมที่ใช้นวดแป้งเราใช้ยังไม่ได้แล้วก็ ขายแบบนี้ไปก่อนครับ เฮ้ยดอกทานตะวันก็ขายไปก่อนครับเราต้องไปซื้อข้าวมาปลูกเพิ่มนะเพราะว่าข้าวจำเป็นกับของเรามาก ลงทุนไปคุ้มไหมเนี่ย ไหนดูสิ อ่ะเดี๋ยว เผื่อนมเรา เลี้ยงได้แล้วนะครับดูก่อนว่าน้องๆโตกันยัง ฮัลโหล ไม่ได้ออกไปไหนต้องกินข้าวที่นี่ใช่ไหมล่ะ ว้าวแล้วก็เก็บนมไปขายครับ ขอรีดนมวัวหน่อย น้อง เออ น้องก็จะผอม เฮ้ย ยังรีดได้อยู่เหรอ อ๋อ หมดแล้วนะครับ แต่น้องยังอ้วนอยู่นะ ยังอบอ้วนอยู่ ไหนมาดูน้องไก่เราสิ เราก็ค่อยทำแล้วกัน ถ้ามันยังทำไม่ได้เราก็ขายไปทางชีวิตเราก่อน เอ้า น้องไก่ บุยบุย อุ้ย คงอยากออกไปข้างนอกแล้วครับ แต่มันออกไม่ได้เพราะฝนตก เราจะเอาหญ้าไว้ก่อนครับ หญ้าไว้ก่อน เดี๋ยวจะพาไปตรงที่ตึกร้างนะครับ เราต้องเอาของไปใส่เพื่อที่จะให้ได้เมล็ดพันธุ์ออกมา ก่อนอื่นก็วิ่งกันแล้วกันครับ 9 โมงน่าจะเป็นที่เวลาเปิดของร้านค้านะ มีเห็ดไหม อยากเจอเห็ดสักอันนึงอ่ะ ขอเจอเห็ดหน่อยได้ไหม ฝนตกนี่มันดีจริงๆ แต่จะดีกว่านี้ก็คือขอไม้แดงได้ไหม Close Wednesday ก็คือวันนี้ไม่เปิดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเอาปลาไปใส่ตรงนี้ครับ ตกปลาได้เราอย่าลืมนะ เราต้องมาใส่ก่อนเพราะว่าเราก็จำไม่ได้ว่าปลาไหนใช้ได้บ้าง ปลาไหนใช้ไม่ได้ครับ นี่ไงน้องๆพวกนี้แหละ เหมือนกับว่ามันเป็น quest ให้เราซ่อมครับ อันนี้ใส่ปลาอะไรทูน่านะ ปลาแดงแล้วก็ปลา อันนี้ก็ยังใส่ไม่ได้นะครับ เราก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีนะ ไหนนะที่เรา นี่ตัวนี้ โอ้โห แล้วเป็นปลาแพงแล้วด้วยสิประเด็น นี่มีไหม ไม่มี ใช้ไม่ได้ครับ นี่ไทเกอร์นะครับ เราอย่าลืม ปลาดุก อันนี้มีไหมโอ้ยมี โอ้โห แล้วปลาทอง อ๋อ เหลือปลาไหลนะครับตรงนี้ อันนี้ล่ะ ไม่มีแล้วนะ นี่แซลมอน แซลมอนมีไหม แซลมอนไม่มีนะ ไม่มีครับ ไม่มี อ๋อ นี่ปลาปักเป๋า มันน่าจะตกที่ ตรงโซนทางหน้าผาหรือเปล่าปลาพวกนี้ เดี๋ยวไปดู เราลองตะเวนตกปลาครับว่ามันใช่ไหมแต่ละที่นะครับ เขาบอกว่า นี่จะอยู่โซนทางนี้ครับ ลองขึ้นไปดูก่อน มีรูมีถ้ำ เฮ้ย ยังไม่ใช่ ถ้าเป็นเห็ดนะใช่ครับ แต่ไม่ใช่เห็ดก็คือยังไม่ใช่นะ นี่ไง ตรงนี้ต้องมีปลาที่แบบว่าเราต้องการแน่นอนเลยครับ ดูสิ ไหนปลาจะแปลกไหมครับเพราะว่าเราต้องการปลาแปลก เอาเข้าพิพิธภัณฑ์แล้วครับ วันเติมปลาโอ้ยนี่ไงจริงๆด้วยครับ ปลาจะได้ที่จะบอกอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเราต้องมาดูครับว่าพื้นที่ที่ปลามันอยู่มันมีอะไรบ้าง เฮ้ยแต่ต้องเฮ้ยแต่วันนี้ซื้อผักไม่ได้นี่ไงได้มา2ตัวแล้ว ไหนขออีกตัวหนึ่งที่ไม่ซ้ำกับเพื่อนได้ไหม ไม่ซ้ำเลยอะไม่ซ้ำเลยอะ อีกตัวจะเป็นตัวกลางคืนก็ได้ครับ น่าจะซ้ำกันหมดแล้วล่ะ นี่ไง กินแล้วครับมา ปลาก่อนดูปลาก่อน อุ้ยปลาเขียว อีกสักตัวสิอีกสักตัวสิ ตอนที่เราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเราควรลงถ้ำลงเหมืองมาวันที่ฝนตก อีกตัวหนึ่งได้ไหม อุ้ยไม่เหมือนกันสักตัวมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลองที่นี่ลองตรงนี้ดู อันนี้จะเป็นปลาเลยครับโซนทางนี้ อุ้ย ปลาครับปลาครับ เราคือนักตกปลา ไม่ใช่ละ ไม่เอาขยะได้ไหม พอเป็นนักตกปลาที่ตกแต่ปลาได้ไหมเนี่ยตรงนี้คืออะไรอะ ลองดูสิครับว่า เปลี่ยนที่แล้วมันจะมีปลาใหม่ไหม มาขึ้นมา กินหน่อยเถอะเฮ้ยนี่แปลกๆครับแปลกๆอันนี้น่าจะเป็นปลาตัวใหม่อ๋อปลาตัวนี้ แต่ละที่ก็คือปลาไม่เหมือนกันครับแต่ละชนิดอ๋อเราเพิ่งรู้นะเนี่ย เราก็ตามหาซะนานเลยส่วนเป็นผักก็จะเป็นฤดู ได้อะไรอะได้อะไรบ้างนี่ปลา ว้าว ได้ถ่านมา5โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปก่อน แล้วค่อยมาตามเก็บปลาแต่ละชนิดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ 3,000 เหรอเฮ้ยตอนนี้ตอนเที่ยงเราน่าจะไปซื้อทองได้นะ เพื่อที่จะเอามาไว้ทำเป็นสปริงเกอร์นะครับ รู้สึกว่าสปริงเกอร์สำคัญมากกับเราตอนนี้ เพราะเราชอบปลูกผัก แต่เราขี้เกียจรด เราต้องเอาสปริงเกอร์มาทดแทนนะครับ ฮัลโหล What are you doing แมง นี่ไหมครับตรงนี้ เป็นปลาดุกที่เป็น อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ ไม่ใช่อีก แต่รู้สึกคุ้นๆอยู่นะครับ คุ้นๆคุ้นๆนี่ไง น้องปลาเขียว น้องปลาตัวนี้ น้องปลาตัวนี้ เดี๋ยวน้องปลาฟ้านะครับ ที่เหลือเราน่าจะเคลียร์หมดแล้ว tiger fish ก็ต้องเป็นปลาที่ตกอยู่ในบ้านเราครับ โอ้ ต้องเปลี่ยนที่ตกปลาซะเยอะเลยครับตอนนี้ ไป กลับบ้านครับ กลับบ้าน ก่อนกลับบ้านคือตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะครับ เราอาจจะต้อง เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ไหนขอลองขุดดูสิ มันดุกดุยดุกดุยดุย อ้าว ไม่ใช่นะครับ ไม่มี ไม่มี ลองไปเยี่ยมจาวาโคล่าใช่ครับ for you for you มีอะไรไหมตรงนี้ ให้เราเก็บอ่ะ อ๋อ ตัวนี้จะเป็น ออเดอร์ อ๋อ ส่งออเดอร์นะครับ ของคุณลุง อันนี้ คุณลุง ซื้อทองหน่อยครับ รวยมากครับ เดี๋ยวนี้ซื้อทองครับ เดี๋ยวนี้ ไอรอนเหรอ แล้วค่อยแล้วกันครับ ไอรอน ซื้อทองก่อน แล้วก็ มีตรงไหนหน้าที่แบบน่าตกปลา อันนี้เราเก็บไปครับ เก็บไป องุ่น หมดแล้วครับ โซนทางนี้ ก็ไม่มีครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนว่าวันนี้มีอาหารอะไร คน อาหารแปลกๆ ว้าว 200 ครับ แต่ราคา 400 ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ไม่ไหวใช้ไม่ไหว ราคาแพงเกินไปครับ องุ่น แล้วขายเราก็ยังขายไม่ได้นะวันนี้ ต้องกลับก่อน กลับก่อน ไม่มีเห็ดจริงๆเหรอเนี่ย เห็ดไม่เกิดจริงๆเหรอ เฮ้ย พอดีครับ เอาทองมาเผา ก็จะได้มาอีกต้นหนึ่ง โอ้โห เผาทองครับ เผาทองก่อน แล้วก็ขายปลานะครับ คนที่เราจะรวยต้องรวยทางนี้สิ ขายให้หมด โอ้บ่อน้ำตรงนี้ มีอีกตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ก็โอเคนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบลงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ รอติดตามนะครับว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ